สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ แล้ววันนี้อ้อยก็มีสินเชื่อส่วนบุคคล เงินก้อนอนุมัติไวใช้จ่ายในเรื่องจำเป็น สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้ก็อยู่กับช่อง สินเชื่อ เงินกู้ เงินด่วน สินเชื่อส่วนบุคคลตัวนี้นะคะ จะเป็นของทางธนาคาร TTB ให้เงินก้อนอนุมัติไว ให้เพื่อนๆไปจ่ายในเรื่องจำเป็น หรือคนที่กำลังอยากต้องการใช้เงิน ลองฟังสินเชื่อตัวนี้ดูนะคะ สินเชื่อบุคคล แคช ทู โก ดอกเบี้ยต่ำ ช่วยแบ่งภาระค่าใช้จ่ายจำเป็น และตอบโจทย์ทุกเรื่องสำคัญในชีวิต ให้วงเงินสูง ห้า เท่าของรายได้ประจำ หรือสูงสุด หนึ่งจุดห้า ล้านบาท ผ่อนสบาย เลือกได้นานสูงสุด หกสิบ เดือนเลยทีเดียว จุดเด่นนะคะของสินเชื่อ แคช ทู โก เหมาะกับคนที่ต้องการเงินด่วน ไว้จัดการกับค่าใช้จ่ายฉุกเฉิน สมัครง่าย อนุมัติไว ไม่ยุ่งยาก พิเศษลดดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ ยังมีสินเชื่อ แคช ทู โก เคลียร์หนี้ แคช ทู Care อีก ถ้าเพื่อนๆสงสัยหรือสนใจตัวไหน คอมเมนต์บอกอ้อยได้ เดี๋ยวอ้อยจะหาข้อมูลเพิ่มเติมมาให้เรามาดูรายละเอียดสินเชื่อกันบ้างดีกว่านะคะ ทางหน้าเว็บ ที ที แบงก์ ดอท คอม ยังมีเครื่องมือคำนวณสินเชื่อ ไว้ให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเข้ามาเลือกคำนวณยอดชำระผ่อนต่อเดือนคร่าวๆได้อีกด้วย ถ้าใครสนใจก็สามารถลองเลือกนะคะว่าเราเนี่ยจะกู้สินเชื่อตัวไหน และก็เลือกว่าเรามีรายได้ประจำหรือเป็นเจ้าของกิจการอาชีพอิสระและเราก็เลือกรายได้ต่อเดือนของเราไปนะคะ ใส่วงเงินสินเชื่อที่ต้องการขอกู้ และใส่ระยะเวลาผ่อนชำระกดคำนวณ จะได้ยอดผ่อนต่อเดือนออกมา เป็นเพียงการคำนวณการประเมินความสามารถในการกู้เบื้องต้นเท่านั้น เพราะจะต้องให้เจ้าหน้าที่ดูเอกสารและเป็นคนอนุมัติอีกทีนึง ถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถกรอกรายละเอียดได้ที่เว็บ ที ที บี แบงก์ ดอท คอม ได้เลยนะคะขั้นตอนการสมัครเนี่ยก็ง่ายมาก ใส่ชื่อ นามสกุล เบอร์โทร เลือกว่าเราเป็นพนักงานประจำหรือเป็นธุรกิจส่วนตัว ถ้าในส่วนของพนักงานประจำนะคะ มีให้เลือกว่ารับรายได้ทางช่องทางใด ถ้าเรารับเป็นธนาคารก็เลือกธนาคาร ถ้ารับเป็นเงินสดเราก็เลือกเป็นเงินสด และก็ให้กรอกรายได้เฉลี่ยเท่าๆกันทุกเดือน แล้วก็ถ้ามีรายได้อื่น เช่น โอ ที หรือค่าคอมมิชชั่นเนี่ยก็สามารถกรอกเพิ่มเติมได้ กรอกโบนัสด้วยก็ได้นะคะ ถ้าเราได้ และติ๊กถูกด้านล่างนะคะ เพื่อเป็นการยินยอมให้ข้อมูลกับธนาคาร เพื่อที่ธนาคารเนี่ยจะสามารถติดต่อกลับมาได้ เสร็จแล้วกดที่ปุ่มสมัครได้เลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ทางธนาคาร TTB ยังมีแอปพลิเคชันไว้ให้เพื่อนๆใช้สะดวกสบาย ในการจัดสรรการจ่ายการรับสินเชื่อได้ทันที และสามารถตั้งเวลาจ่ายค่างวดล่วงหน้าได้ด้วยทำให้เราไม่พลาดและก็เป็นการจ่ายหนี้ที่ดีด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจสมัครสินเชื่อบุคคล แคชทูโก ก็ลองกรอกรายละเอียดก่อนได้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆตรงตามเกณฑ์ที่ธนาคารกำหนด ธนาคารก็จะติดต่อกลับไปเอง ถ้าใครที่เคยกู้ผ่านแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆท่านอื่นด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้อ้อยขอตัวลาไปก่อน และอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ